ขั้นตอนถัดไปนะครับ จะเป็นขั้นตอนในการใช้งานนะครับ วิธีการเก็บค่าการทดสอบนะครับ มีวิธีการดังนี้
หลังจากที่เข้าโปรแกรมแล้วให้เราเลือกที่ไฟล์ จากนั้นเลือก New Survey ในช่อง Survey ไอ ดี ให้เราสร้างชื่อไฟล์ที่เราจะทำการทดสอบ ให้เราสร้างชื่อไฟล์ที่เราจะทำการทดสอบ จากนั้นในช่อง Start Chainage ให้เราใส่ระยะเริ่มต้น จากนั้น Length ให้เราใส่ระยะความยาวในการทดสอบ Direction คือทิศทางในการเก็บค่า Range คือเลนในการเก็บค่าการทดสอบ จากนั้นทางด้านขวามือให้เราเลือกที่ จี พี เอส Laser Profilometer วี สาม และให้เลือกที่ แอล ดับเบิลยู พี และ อาร์ ดับเบิลยู พี ในช่อง Operator ให้ใส่ชื่อผู้ทดสอบ จากนั้นให้กด Survey เพื่อเตรียมการทดสอบ หลังจากที่เรากดปุ่ม Survey แล้ว จะขึ้นหน้าต่างมาดังนี้ หน้าต่างแรกจะเป็นหน้าต่างในการบอกความเร็วที่ใช้ในการทดสอบและระยะทางในการทดสอบ ถัดมาจะเป็นค่าโปรไฟล์ของพื้นผิวเลเซอร์ทางด้านซ้ายและเลเซอร์ทางด้านขวา ถัดมาจะเป็นค่าพิกัด จี พี เอส ก่อนการทดสอบทุกครั้งให้เราทำความเร็วตามที่เรากำหนด จากนั้นเมื่อถึงจุด Start ให้เรากด Space Bar เพื่อเริ่มการทดสอบ เมื่อสิ้นสุดระยะในการทดสอบที่เราตั้งไว้ จะขึ้นหน้าต่างมาให้เซฟ ให้กดโอเค เพื่อทำการเซฟ เสร็จสิ้นขั้นตอนในการเก็บค่าการทดสอบ